ถ้าคุณเป็นแฟนคลับโปเกมอน พวกคุณลองเปิดใจให้กับ Pokemon Horizons ดู ในคลิปนี้จะไม่มีสปอยนะครับ ผมจะมาพูดบวกกับรีวิวเฉยๆว่าทำไมคุณถึงควรดู Pokemon Horizons ผมรู้ว่าภาพจำของทุกคนคือซาโตชิกับปิกาจู แต่ Pokemon Horizons เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมาก เพราะตัวดำเนินเรื่องหลักเป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าริโกะและคู่หูของเธอที่ชื่อว่าเนียวฮะ starter ธาตุพืชของ gen ล่าสุดนะฮะ แล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันชื่อลอย เด็กหนุ่มจากภูมิภาคคันโตที่เกิดเรื่องนิดนึงก็เลยได้มาเจอกัน ในเรื่องของภาคนี้ถือว่าเข้มข้นและปูบทได้แบบดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับผม ถึงสำหรับผมจะแบบในเรื่องอะดีแล้ว แต่มันไม่ดีตรงที่มันไม่แบบไม่อธิบายอะไรผมกับตัวละครหลักก็คือริโกะเลย แต่มันดีแล้วที่ตัวละครเอ้ยที่ริโกะกับคนดูจะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมริโกะถึงสำคัญกับเรื่องนี้อะไรแบบนี้ ซึ่งผมดูไปยังไม่กี่ตอนเอง แต่ภาคนี้แปลกใหม่ก็คือ มีตัวละครดำเนินเรื่องเป็นผู้หญิง แล้วก็จะไม่มีการสู้ยิม สู้ลีก แต่จะเป็นไปทางแนวปริศนาแล้วก็ตัวละครใหม่ๆ อะไรแบบนี้มากกว่า ซึ่งผมว่ามันแปลกใหม่ดีสำหรับโปเกมอน ก็ผมอยากจะพูดแค่นี้แหละ ว่าโปเกมอนภาคนี้มันสมควรดูอยู่สำหรับคนที่อยากลองเปิดใจหรือว่างแบบไม่มีอะไรดูก็ลองเปิดใจให้กับ Pokemon Horizons ดูครับ แค่ทุกคนเข้าไปดูริโกะกับเนียวฮะก็คุ้มแล้วจริงๆสำหรับผมแบบทั้งคู่น่ารักมากจริงๆ แล้วก็เป็นและเราจะเห็นวิวัฒนาการแบบพัฒนาการของตัวละครที่ดีมาก แล้วก็สิ่งที่ผมตื่นเต้นกับภาคนี้ก็คือการที่ตัวละครภาคนี้หรือเนื้อเรื่องภาคเนี้ยจะเล่าถึงซาโตชิไหม คือผมสงสัยเฉยๆว่าภาคเนี้ยในเมื่อแบบมันตัดบทซาโตชิไปแล้ว ไม่มีซาโตชิแล้ว ผมก็เลยอยากรู้ว่าภาคเนี้ยมันจะเล่าถึงซาโตชิไหม ซึ่งผมอยากให้มันพูดถึงซาโตชิมาก เพราะว่ามันเป็นตัวละครคู่บุญของซีรีส์โปเกมอนอะอย่างน้อยก็พูดถึงแบบซาโตชิ World Champion ในปี dot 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 อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ เพราะผมดูไปยังไม่เยอะมาก แล้วก็ภาคนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้เห็นตัวละครเก่าๆแบบไม่ใช่ตัวละครเก่าๆโปเกมอนเก่าๆที่เรารู้สึกผูกพันหรือเราเคยเห็นมาก่อนแบบไม่ค่อยมีบทมากแต่เราจะได้เห็นอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็คือปิกาจู ผมดีใจที่ผมยังเจอปิกาจูอยู่นะ แล้วก็สาเหตุหลักที่ทำให้ผมดูภาคนี้ คือตัวละครริโกะกับเพลงวีโกที่ร้องโดยแอสปาร์เอ้ยแอดฟาสแอดปา
기다리던 순간이 와.
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ผมมาบอกแล้วก็มาบ่นเฉยๆว่าผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับ Pokemon Horizons ดูครับ ถึงมันจะไม่มีอะไรแบบถึงทุกคนจะติดภาพจำซาโตชิแต่ลองเปิดใจให้กับริโกะดูครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ